โอเคครับ สวัสดีครับ ผม maya gamers นะครับ วันนี้เราจะมาลุยมัมมี่โหมดใหม่ครับ เออ นี่เลย โหมดนี้เลยครับ ผมก็จำชื่อ เอ้ย โดนมัมมี่ขี่คอเพื่อน <laughs> อาจัด มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเออ ยิง monster ก่อนครับ โหมด ผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่าชื่อโหมดนี้มันชื่ออะไรเนาะ คือผมเจอผมก็เออ มาทำคลิปเลยครับ มา ตอนนี้ยิงมัมมี่ก่อนครับ แล้วมันจะมีตัวที่มันเป็นคนด้วยนะครับ นี่ตัวแดงๆครับ ตัวแดงๆระวังด้วยครับ มันจะชอบมาขี่คอครับพวกเนี้ย ผมไม่น่าเชื่อว่าทุกวันนี้มันยังจะมีคนเล่นอยู่นะ ไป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 เพื่อน คือมันจะมีฟาโรห์นะครับ ช่วงตอนท้ายนะครับ เออ มันจะมีฟาโรห์แบบตัวใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราไปยิงกันครับ มาเดมาเดมาเดเออ เคลียร์ monster ครับ ปืนนี้แบบเคลียร์มัมมี่โคตรดีครับ ผมบอกเลยสำหรับด่านนี้นะ เฮ้ยเพื่อน เออยิงมัน <laughs> แดกไปดิ เอ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้โห ตายเลย เกิดไหนวะเนี่ย เอาเพื่อนโดนตามตูด คือมันจะสามารถมองเห็นออร่ามัมมี่ที่เป็นเพื่อนเล่นได้นะครับ เออ มันจะเป็นแบบออร่าสีแดงนะ เอ้ย ตัวใหญ่ตุ๊บเตี้ยบตุ๊บเตี้ยบตุ๊บเตี้ยบ <laughs> ตัวอ้วนจัดเลย อืม จีจีเก็บยับครับ เคลียร์ monster ครับ เคลียร์ไปเรื่อยยิงไปจนกว่ามันจะถึงตอนที่ให้ไปยิงฟาโรห์นะ คือหาเล่นยากครับมากครับไอ้โหมดนี้อ่ะ ไปเพื่อนไปไปไป ยิงครับ อืมสาดไปเลยครับ เคลียร์ไวมากครับปืนนี้ผมบอกเลย เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหลัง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 เอาชิบหายเพื่อนโดนจับทุบ <laughs> ช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่ <laughs> โอ้โคตรเกรียน ขอบคุณที่เพิ่มเลือดให้เพื่อน <laughs> โดนจับทุบเฉยเลย มันมีขี่คอด้วยนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็เห็นเองครับ มันมีขี่คอ ทำอะไรเพื่อน แอบเหรอแอบเหรอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเลยมาเลยเออเออ ตามยิงครับตามยิงไปไหนแล้ว วิ่งลงข้างล่างมาเลยครับ ปล่อยเข้าไปนะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน เออตายครับ มาเลยมาเลยเพื่อน ยังไง อ่านี่ครับบอสมาแล้วครับ ตอนนี้ยิงเพื่อนก่อนครับสวยตาย มาไปยิงบอสกันครับ คนที่เป็นบอสใหญ่นี่ก็คือเพื่อนนะครับเออเพื่อนในทีมนี่แหละคนที่เล่นนี่แหละครับเอ้ยตัวนี้ตบเตียมตบเตียมทำอะไรวะเอ้ยพุ่งมาแล้ว เอ้ยเดี๋ยวมันขี่คอนะเพื่อนระวังระวัง เออตัวนี้ยังไงตัวนี้ ยิงครับสวยตายจีจีเก็บเรียบครับผมบอกเลย มันมากครับมันมากไม่ได้เล่นนานแล้วด่านนี้ อืมยิงครับ ยังไง โคตรถึกเอ้ยช่วยด้วยเพื่อนสวย ถ้าโดนล็อกคือมันจะ ยิงไม่ได้แล้วเดินไม่ได้ด้วยนะครับโคตรโกง เออตอนนี้ยิงบอสกันครับ เลือดโคตรเยอะ ยิงมาดิ เฮ้ยอะไรวะ มานี่มานี่ ไปไหนเฮ้ยใจเย็นอ้าวเรียบร้อยเพื่อนช่วยด้วย เพื่อนอ้าวโดนลุมแล้วชิบหายเพื่อนอ้าวเพื่อนหายหมดเลย ตาย เฮ้ยตบเตียมมาแล้วตบเตียมมาแล้ว ยิงอ่ะเอ้ยช่วยช่วยช่วยเพื่อน เออออกมาเพื่อนถอยถอยถอยเออ นี่ต้มเตรียมตายไปแล้ว ยิงบอสต่อครับ โคตรถึกครับดูดิเพิ่งได้หกสิบเปอร์เซ็นต์เอง ต้องระวังไอ้นี่ไงนี่ไงลูกน้องมันลูกน้องมันลูกน้องมัน จะมาล็อกขานะครับเอ้ยพูดมาแล้ว ยังไง อย่านะเฮ้ยเรียบร้อยเพื่อนเพื่อนเพื่อน ช่วยด้วยช่วยด้วย เอ้ยเพื่อนเพื่อนจะตายเร็วเร็วยิงเลยเอ้ยเพื่อนจะดูดิเออยิง สวย thank you thank you อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้จะไปไหน โอ้พุ่งไปแล้ว เอ้ยบอสตามผมเฉยเลย ไปตามคนอื่นนู่นผมจะตายแล้วไปตามคนอื่น เอ้ยตัวนี้ใจเย็นใจเย็น อืมตายไป อัดครับช่วยกันยิงเพื่อนอ้าวเพื่อนตาย เออหมดนี้มันเกิดได้ด้วยนะครับผมลืมบอก เผื่อคนที่ยังไม่รู้นะคนที่รู้แล้วก็ตามนั้นแหละครับ เอ้ยตัวนี้จะลอยหลังตัวนี้จะลอยหลัง โอเคมนุษย์ชนะโอ้รอบนี้ผมเป็นมัมมี่ว่ะ งานหยาบครับเออกระโดดตะกุยเพื่อนเออลุมยำลุมยำลุมยำ ยังไงตายเหอะขอร้อง ตายเออตายเหอะเออตาย ผมก็ตาย ถ้าเราอยู่ใกล้มนุษย์คือมันจะเกิดไม่ได้นะครับคือเราต้องวิ่งมาแอบครับเออนี่ วิ่งมาแอบอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็คลิกขวาครับเกิดนี่ครับ ถ้ายังอยู่ในสายตามนุษย์คือตัวเรามันจะเกิดไม่ได้ครับ ตอนนี้เอาคนนี้ก่อน มาแล้ว วิ่งกดไม่โดนเอาคลิกขวาไม่ติดเอาชิบหายกูได้ตัวอะไรมาวะเนี่ยเออตบตบฟรี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ รอบนี้ได้ตัวอะไร ไปไหนแล้ววะ นี่ไงกระโดดขี่คอ
ขี่ขี่ต้น
<laughs> ขี่คอ
ด้วยพี่ น้องอย่างพี่
<laughs> ขี่คอเกรียนจัดเลย
กินแทงกินแทงด้วยพี่ไม่ตายด้วย
เออยังไง ขี่คอ <laughs> ตาย เอาเอาเอาอีกเอาเดี๋ยวคนไปล่ะอีกสักคนไปล่ะอืมอืมเดี๋ยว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 โอ้ถอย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 ผมจะตายผมจะตายตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ไปไหนแล้ววะ แอบเพื่อนแอบเออซุปแล้วก็ขี่คอ <laughs> โอ้ตาย โอ้โหเกรียนจัดเลยครับขี่คอไอ้รอบนี้ผมได้ตัวอะไรวะ ก็ทุบไปก่อนละกันตัวอะไรไม่รู้เออ
หลังน้องหลังน้อง
อืมมา ถึงบอสแล้วครับแต่ผมไม่ได้เป็นบอสนะผมได้เป็นแค่ลูกน้องเองอะ ก็ทุบไปเลยแล้วกัน เกิดนี่เลยครับเกิดข้างบน โอ้โหอย่างสูง เอ้ย ไอ้คุณจัดคุณจัดจะไปไหนไอ้วิ่งตัวเตี้ยตัวเตี้ยไปไหน มาแล้วก็โดดขี่คอโอ้โหไม่โดนเสียดายจัดเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปรีก่อนกลับไปรีก่อน เออรีแล้วรีแล้ว กระโดดขี่คอ
พี่พี่พี่หลังน้อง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 
เกรียนจัด เออตายครับ มาดิมาดิกระโดดขี่คอครับ อืมเอาไปอีกสักคนปะล่ะ โอ้ก็เกรียนผมชอบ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 เออมาดิ อืมตายยังตายเหอะ อ้าวไม่ตายตายดิเออตาย ใครเหยียบต่อไปคนต่อไป เออขี่คอยับครับโคตรเกรียน ยังไงโอ้ผมตายว่ะ โอเคเดี๋ยวผมไปหาที่เกิดก่อนมันกดเกิดตรงนี้ไม่ได้นะ โอเคเกิดละ เฮ้ย คนนี้เพิ่งเกิด ทุบ เออตามทุบตามทุบ คนนี้มาแอบทำไม โอ้โห มาไหนเป็นไหนหมดแล้ว เฮ้ยจีจีใจเย็นโอ้โห สิ่งแต่ที่หาเกิดนะครับหาที่เกิดยากครับ ไปเพื่อนไปไปไป บอสจะตายแล้วว่ะยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อืมผมนี่ไม่ถึงว่ะ อืมถ้าได้ตัวขี่คอนี่แจ่มเลยผมบอกเลย คนนี้อยู่คนเดียวต้องไปเก็บตัวคนเดียวก่อนเอ๊ะอันนี้ยังไง เกิดนี่เลยครับนี่ โอ้โหอยู่นู่นเกาะกลุ่มกันแน่นมาก โดนขี่คอแน่ กระโดดขี่คอโอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก คนนี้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 กระโดดขี่คอเออ ตาย <laughs> โอ้โหเพื่อนไม่น่าช่วยเลยอะโอเคเกิดแล้วครับเอ้า ผมดันดันคลิกย้ำไปหน่อย อืมมาแล้วมาแล้วแล้วโอ้โห โอ้แพ้ว่ะมาครับรอบนี้ผมเป็นมนุษย์นะ ยิงครับ เออสาดไปครับเคลียร์มอนก่อนเคลียร์มอนก่อนต้องระวังเพื่อนที่เป็นมัมมี่ด้วยนะครับเออเผื่อโดนกระโดดขี่คอนะ <laughs> ต้องไปกับเพื่อนครับห่างจากเพื่อนไม่ได้ครับเดี๋ยวตายนะครับ เออยิงลงไปเพื่อนสวย เคลียร์ไปเคลียร์ไปยาวๆยาวๆเรื่อยๆยาวๆเคลียร์มอนสบายมากครับปืนนี้ผมบอกเลย แต่ก็ หาห้องเล่นยากอยู่ครับถ้าอยากเล่นก็ ต้องสร้างนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเข้ามานะเออ ดันไปเพื่อนดันไป ยาวๆยาวๆไวจัดครับ วิ่งยิงวิ่งยิงอย่างเดียวเลย เออมาเลยนี่ครับกล่องกระสุนก็มีให้เก็บครับเก็บหมดเลยคนเดียวไม่แบ่งให้ใครด้วย อืม เฮ้ยเพื่อนมาแล้วครับเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว ยิงครับเอ้ยเกือบโดนเกือบโดน ตาย ใกล้จะถึงบอสแล้วครับ ตอนนี้วิ่งแบบเคลียร์ monster ไปเรื่อยก่อนนะครับ อืม มาเดมาเด เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าเพื่อนเป็นมัมมี่กี่คนนะ อ้าวทำไมไม่มีเลยอ่ะ อ๋อสองคน สามคน น่าจะสี่คนห้าคนนะครับเป็นมัมมี่ตอนนี้นะ อะไรอื้ออาอื้ออาข้างหลังผมวะทำไมเลือดลด ยิงครับ เออโหไวมากเพื่อนพาดันยิงวิ่งยิงวิ่งยิงอย่างเดียวเลย นี่ครับ เคลียร์มอนอย่างรวดเร็วเอ้ย ตกใจนึกว่าเพื่อน เอ้ยทำอะไรทำไปตัวอ้วน ต้มเตี้ยม แอบแอบแอบเห็นหน้าเห็นหน้าแอบเหรอ <laughs> อ้วนจัดเลยมืออ่ะ อืม โอเคเปิดประตูแล้วครับ มาได้เวลายิงบอส ฟาโล ไหนแล้ววะเออยิงครับ ยิงบอสก่อนเลยครับอันดับแรก เฮ้ยเดี๋ยวดูลูกน้องก่อน ตามยิงตามยิงเอาให้ตายนะเอาให้ตายเออตายครับเอ้ยใจเย็นใจเย็น อืมตายไป มาเดมาเด ไปไหนไปไหนเออ เฮ้ยเขาจะเขาจะยิงพลังมาครับ คือพลังบอสอีกทีเดียวเลยครับนี่ไง พูดปุ๊บตายปั๊บ เอ้ยกระโดดมานี่เลย อืมยิงครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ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  มาดิ ยิง เอ้ยโดดมาจากไหนนี่ เดี๋ยวเคลียร์ลูกน้องก่อนครับ เดี๋ยวมันจะมากระโดดขี่คอผมนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อืมยิงครับ โอ้บอสถึกจัด อ้าวตายอีกแล้ว เอ้ยมันชาร์จอีกแล้วมันชาร์จอีกแล้วอ้าว ยังไงใกล้ตายยัง เออถอยยาวๆถอยยาวๆเอ้ยใจเย็นเพื่อน เออสวยที่ยิงช่วยครับ ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว นิดเดียวนิดเดียว เออสิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหกระสุนหมดว่ะ โอเคชนะครับมาครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับ คือผมไม่ได้เป็นมัมมี่ด้วยนะ รอบนี้ถ้าคนชนะคือจบเลยนะครับ เออ ไปไหนไปไหนเพื่อนมามอบมามอบเอ้ยสวยตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์มอนก่อนมอนเยอะจัด เอ้ยใครโดนเอาลิ้นยาวลิ้นยาวโดนมาจากไหนข้างหลังข้างหลังเอาตรงนี้ไปไม่ได้ <laughs> ชิบหายเพื่อนตายเลยโดน โดนลิ้นยาว เอ้ยมาแล้วมาแล้วหลัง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  แอบรอแอบรอ อืมตามมายิง เอ้ยดิใจเย็นเพื่อน ยังไงอ้าว ตายเฉยเลย สวยมาเกิดกับเพื่อนพอดีครับ ดันต่อยาวๆ อืมเคลียร์มันครับเคลียร์มัน นี่ ก็ยิงแบบนี้ไปเรื่อยนะครับเออไปแบบจนถึงแบบที่เดิมอะ แล้วก็ยิงบอสเหมือนเดิมครับแต่ถ้าคนตายหมดก็คือแพ้นะครับก็คือมัมมี่ชนะนะครับแต่ถ้ามัมมี่บอสตายก็คือคนชนะนะครับ มามาเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดเออ ยิงให้หมดครับให้เหลือ เอาตก <laughs> เอ้ยเขาแอบประตูเขาแอบประตู เฮ้ยยังไงข้างหลังข้างหลังยังมาแล้วยังมาแล้ว อ้าวผมวิ่งติด อ้าวมันไปไม่ได้นี่หว่า สวยตายครับ โอเค อุ้ยผมจะตายว่ะไอ้โดนพิษ เอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ตาย ตอนนี้ชีวิตเกิดผมเหลือแค่สองเองนะครับถ้าผมตายอีกสองครั้งก็คือไม่เกิดแล้วนะครับเออ ถึงยังเพื่อน ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนิดเดียวนิดเดียว โอเคมา ยิงไปเรื่อยครับ เหมือนกับเป็นเกมยิง monster ไปเลยครับตอนเนี้ย <laughs> อ้าวทำไมไม่วิ่งอ่ะ bug เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวบนบันไดใจเย็น เออเก็บกระสุนกันครับ เฮ้ยเพื่อนของพยาบาลโอ้โหไวจัด มาเดเออกล่องกระสุนโอ้โหไวทันตักอย่างโดนเพื่อนเอาไปหมดเลยเออมากล่องนี้ก็ได้ โอ้พิษเยอะพิษเยอะถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยโอ้โหกระโดดมาแล้วเกือบโดนแอบแอบแอบ แอบเหรอเอ้ากระโดดโอ้โหโดนลิ้นยาวอย่าดูด อย่าโอ้โหเพื่อนไปช่วยเลย มาแล้วหลังสวย ตอนนี้ถึงตรงไหนแล้ววะ เออเปิดประตูก่อน ตาย หลังเข้าอ้าวเพื่อนเออนึกว่ามองไม่เห็น มา ลุยเลยครับทุกคน เออสาดบอสก่อนเลยครับเอ้ย หลังหลัง ผมจะตายแล้วว่ะเฮ้ยกล่องพยาบาลสวย เฮ้ยอย่าตามผมดิจะตามคนอื่นนู้นผมจะตายแล้ว เอาไอ้นี่ลิ้นยาวเกิน มานี่ลิ้นยาวเหรอลิ้นยาวเหรอ เอาก่อนเลยลิ้นยาวเนี่ย เออตายไป ยิงบอสกันครับตอนนี้ เดี๋ยวคนแพ้นะ โอ้ผมจะตายพิษว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า ยังไง ยาเออ โอ้โหเลือดเหลือสิบเจ็ดว่ะต้องหากล่องพยาบาลด่วนครับตอนนี้ โอ้ยวิ่งแอบวิ่งแอบวิ่งแอบ เอ้ยอย่าตามผม ใจเย็นเอ้ย อย่าตามผมผมจะตายแล้วตายแดกกูตายแดกกูตายแดก อืมตามไม่ได้ตามไม่ได้ อันนี้ต้มเตี้ยมทำอะไรต้มเตี้ยม ย่องไปย่องไปเออ จะขี่คอเพื่อนเราไม่ได้เอ้ยนี่โดนจับจับพุ่งเออจับทุบ ช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่เออดีไม่ไปตาย โดนจับทุบด้วยอ่ะเอาดิ เอ้ยมันโดดลงมาแล้วมันโดดลงมาแล้ว เอ้ยไอ้ลิ้นยาวอีกแล้วมา ไปไหนแล้ววะ เอ้ยเพื่อนโดนจับขาเพื่อนโดนจับขาเอายิงช่วยยิงช่วยอยู่ช่วยอยู่เออ บอสจะตายแล้วครับมา สาดดูสาดดู ไปไหนจะตายแล้วครับบอสเริ่มหนีแล้วบอสเริ่มหนีแล้วบอสจะตายแล้ว ตายเหอะโอ้โหสิบสองเปอร์เซ็นต์ เออเจ็ดหกห้าสี่สามสองเอากระสุนหมด โอเคคนชนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
Moly, moly, moly.